สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาพร้อมกับการเล่นซ่อนแอบครั้งยิ่งใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับเกม Fortnite Prop Hunt นั่นเองค่ะวู้ฮู้รอบนี้นะคะแจงก็มากับพี่ปรางด้วยนะคะพี่ปราง soomnyvivii แล้วก็ยังจะมีพี่พฤษภาอีกแบบเป็นสิบสิบชีวิตเลยนะคะ ครั้งนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า เราจะสามารถซ่อนหรือหาได้เก่งขนาดไหนเอาเป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ let's go
ลุยเลยไปอ่า I'm a seeker
ฉันก็เป็น seeker เหมือนกัน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
พร้อมแล้ว
ไปเลย
เป็นไรอะ
ไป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 ทุกคนซ่อนซ่อน
มีเหรียญด้วยมีเหรียญให้เก็บด้วย อันนี้คือ seeker คือคนหานะ
ฉันเป็นคนหาใช่ไม่ใช่คนซ่อนมีมีคนซ่อนกี่คนอะ
เยอะ
เยอะเลยเหรอ
หาสามเยอะคนหาสี่คนคนซ่อนน่าจะสิบคน
โอ้โห
ทั้งหมดที่เราเล่นกันอะมีสิบเจ็ดคน
พี่รันทำอะไรอ่ะพี่รัน
แล้วรอบนี้จะได้เป็นคนหาด้วยทุกคน
เราต้องฟังเสียงดีๆนะ
อ่าได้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 ไอ้ตุ๊ก
ไม่แล้วพี่รันทำอะไร
สงสัยนะ
จะอยู่ใกล้ใครปะจะอยู่ใกล้ใครปะตอนเนี้ย
นี่นี่นี่พี่แจงปะ
พี่แจงเราหันหลังดิ
นี่คือพี่แจงปะนี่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 คนนี้คนนี้คนนี้นี่นี่นี่อันเนี้ยแปลกมีเสียง
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยเจลลี่แม่งของจริง
สวยแต่ครับ
เจลลี่ใครอ่ะของจริงจัด
ครับ
กูจะเนียนซะหน่อย
อย่าบอกนะว่ามีคนเป็นเจลลี่
ไม่ไม่คนที่ชื่อเจลลี่อ่ะ
อ๋อ
ของจริง
มีมีใบได้ไหมว่าเป็นตัวอะไรครับโหโคตรเยอะเลยอะจะหาเจอไหมเนี่ย
จริง
ตอนนี้หนูอยู่ในอาหารแช่แข็ง พร้อมกับเก็บเหรียญไปด้วย
นี่
ขออนุญาตเนียนนะ
คนซ่อนอยู่ใบได้ไหมคะเป็นตัวอะไรอะ
เป็นรถครับเป็นรถ
ที่อยู่บนชั้น
เลยครับพี่ถ้าใบรู้แน่เลย
เป็นตุ๊กตาครับเป็นตุ๊กตา เป็นตุ๊กตา เป็นตุ๊กตา
เป็ดนี้น่าสงสัยลองยิงดิเป็ดเฮ้ยมีคนเจอแล้ว
เป็นตุ๊กตา
อยู่บนชั้นอยู่บนชั้น
มันไม่ใช่พี่มันคืออะไรอ่ะ
นี่ปะเนี่ยตุ๊กตาตัวนี้ปะเนี่ยเฮ้ยอ่าไม่ใช่
เฮ้ยหายากมากอ่ะเพราะว่าของมันซ้ำๆกันแล้วพอวันวางอ่ะก็มองไม่ออกนะ
ใช่โคตรหาโคตรยากอ่ะแบบนี้หายากจริง
เฮ้ยแต่อยู่ใกล้มากอ่ะคือแบบอยู่ใกล้โคตรอ่ะ
เฮ้ยตัวผมปักข้างในวะ
โห
ไอ้โจอยู่ในห้องน้ำพี่
เฮ้ย
จะชาฉันจะเจอไหมเนี่ย
ไหนลองหาดิ
โจในห้องน้ำพี่โจในห้องน้ำพี่
ไหนไหนดูดิดูดิไหนคนอยู่ในห้องน้ำไหนดูดิ
ห้องน้ำหญิงพี่ไอ้โจมาเดินเข้าห้องน้ำหญิง
ทะลึ่งเกินทะลึ่งเกิน
จะบอกว่าคนเดิน
เราต้องฟังเสียงจังหวะที่มันนับปิงเสร็จอ่ะ
อะ
ได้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 อีกห้าวิพวกเราจะเงียบกัน
ไหนลองหยุดยิงหยุดยิงหยุดยิง
เงียบเงียบเงียบ ซ้ายซ้าย
ว่าใครวิววิว
ไอ้นี่ใครอ่ะ
ตัวเขาแพ้ข้างใน
ใครก็ไม่รู้อยู่ใกล้จัดเลย
เช็คเลยเช็คเลยแถวเนี้ยมีสักอันหนึ่งแน่นอน
เมื่อกี้หนูได้ยินที่หูขวาของหนู
ไอโจให้โอกาสมอบตัว
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูโจ้หน่อย
ไปอยู่ดิไปอยู่ดิพี่ไปอยู่ในห้องน้ำ
ขอดูดิขอดูดิขอดูดิ
ดูดิดูดิอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ
อ่ายังไม่ยิงไม่ยิงไหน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 ขอดูหน่อย
เงียบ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 
วันวันนี้พี่วันนี้วันนี้วันนี้
อ๋อเนี่ยเหรอโจ้
ไม่เจอ
ใครให้ขยับ
ไม่ใช่โจ้
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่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 
อ่ะงี้ก็หาไม่เจอหรอกเนียนมาก
มันเนียนขนาดนั้นเลยเหรอ
ขออนุญาตเนียนนะคะ
เราต้องยืนนิ่งๆกันก่อนอ่ะ มันเราต้องฟังแบบชัดๆอ่ะ
อ่าลองฟังลองฟังลองหยุดยิงหยุดยิงหยุดยิงทุกคนหยุดยิงสี่สามหยุดยิงสองหนึ่ง
โอ้โหไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเหมือนกันมันดังติ้งอ่ะ
ได้ยินอยู่อ่ะ อุ้ยอุ้ยเหมือนมีคนแปลงร่าง
ที่ใกล้คนหนึ่งที่หัวสีทองกำลังวิ่งใกล้รถเข็น
เฮ้ย หัวสีทอง
แล้วหัวทองหลายคนด้วยนะวันนี้
เห็น
มีคนเป็นตู้ครับมีคนเป็นตู้
ผมประมาณ สามสี่ คนวิ่งผ่าน
โอ้ยเฮีย ตกใจเลยโอ้โห
เฮ้ยไอเป็ดพี่แจ๊ค
ไอเป็ด
เอาเลยเอาเลย
ต่างชาติครับเป็ดต่างชาติไม่ใช่เป็ดของเราครับเป็ดใครไม่รู้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เออ
เออใครอะเก่งเกิน
โอ้ใครอะ
ใครอะใครไม่โดนอะ
เซเลน่า
เซครับเซครับ
อุ้ยเก่งเกินเป็นเป็นเป็นตัวอะไรอะ
เป็นถ้วยกับถ้วยชาครับถ้วยชา
โอ้โห
เล็กเกิน
มันเล็กไป
เราเป็นแบบหนึ่งเดียวที่ยังไม่โดนฆ่า
เราสามารถแอบ
เป็นอะไรดีวะ
ตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
ไม่ยอม
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยยังไงว้าย ว้าย ลืมดู ลืมดูเวลา
แจงโดนแล้ว
คือเราอ่ะลืมดูเวลาเว้ยว่ามันอ่ะหมดหมดเวลาเมื่อไหร่แล้วก็วิ่ง
มาแล้ว
โอเค
ทีมพร้อม
โอ้ยผมเป็นคนหา หาใครวะเนี่ย
เอาล่ะ งวดนี้ จะเป็นสิ่งที่น่ารักให้ได้เลย
พี่แบงค์ผมสไลด์เท่ป่ะ
อะไรน้อง
เดี๋ยวผมสไลด์ดิ
ขออนุญาตเนียน เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามานะ
เอ้ยไอคอง
ยี่สิบวิยี่สิบวิเร็วเร็วเร็ว
พี่ว่าพี่ว่าเราหาพี่แจงให้ได้คนแรกไหม
เฮ้ย
ไป
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
อายายา
ฉันว่าฉันเนียนตอนเนี้ย
ฉันไม่แน่ใจว่าฉันเนียนไหมแต่ฉันจะพยายาม
เฮ้ยมาแล้ว
เป็นอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีคนโดน
ตายหนึ่งน้องตายหนึ่งแล้ว
อย่าไปบอกใครเขาแต่จริงๆแล้วว่ารอบนี้เราไม่ค่อยรู้กันเนาะอุ้ย
นิ่งไว้
ขอโทษนะคะมีคนมีคนเป็นกาค่ะมีคนเป็นกาเฮ้ยมีคนไม่แปลงร่างด้วย
เฮ้ยสุดจัดสุดจัด
ไม่เดิน
สุดอะ
เดินโคตรเนียนอ่ะ
เดินเนียนเดินเนียนมีคนเดินเนียนเอาละครับตอนนี้เนี่ยทางด้านสถานการณ์ของพี่แจงนะครับยังคงซ่อนอยู่แล้วก็ prop ตัวอื่นเนี่ยยังนิ่งกันอยู่นะครับอย่างเช่นโจโจ้สั่งโหมดอาหารนะครับ
พี่รันทำอะไรอะพี่รันนิ่งเชียร์
แปลก
เฮ้ยพี่ใครไม่แปลงร่างเต้นอยู่เนี่ย
ส่วนแซดนี่ตู้อาหารแช่แข็งนะครับ
จะออกยังไงอ่ะ
ของใหญ่แล้วนะ
เอาล่ะตอนนี้ทุกคนเม้มคนที่เป็น seeker กำลังเม้มอยู่นะ
ไม่คือของพี่
ส่วน soomnyvivii เป็นกองขี้หมา
พี่อยากรู้ว่าของพี่มันมองไม่เห็นหรือว่ามันมันเกินออกไปอ่ะ มันเกินออกไปแบบทุเรศมากอ่ะ
มาพี่โจจะไม่ทุเรศก็ได้อย่าลืมนะคะว่าเพื่อนตาผัวนะ
จานอยู่ไหนอ่ะ
มีราศีสำหรับคน
นั่นไงเจอแล้ว คือทำไมถึงเจอรู้ปะแก้วใบอื่นอ่ะมันหันหน้าออกพี่รันหันหน้าแบบมาทางฉัน
ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปฆ่าปลาก่อนละ
อ่าได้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 ปางอยู่ตรงไหนปางอยู่ตรงไหน
ว่าไงจ๊ะอาลาลาลา
ไอ้เล่
ไหนพี่ปางไหนพี่ปางไหนพี่ปาง
อย่ามายุ่ง
นี่นี่นี่แถวชัดเนี้ยแถวนี้แหละแถวนี้แหละ
อย่ามายุ่ง
ส้มหยุด
ส้มมันวิ่ง
บอกดีบอกส้มหยุด
ส้มหยุด
โคตรมันเฮ้ยรอบนี้ฉันโคตรเก่งอ่ะไอ้บางตายแล้วเหรอ
ไม่ตาย
มันอยู่ไหนวะ
ไปแล้วพี่รันมันจะมาก็ไปแล้ว
อืม
เฮ้ยหวัดดีแซ่
รันยิง
เองเองเปิดเผยมาซะเพื่อนเองอยู่แถวไหนเนี่ย
จะบอกดีๆหรือว่าจะต้องให้ข่มขู่
ดูบอกไม่ได้แถวนี้เยอะ
แถวไหนป้าแถวไหน
ไม่ได้ยังไม่ตาย
เอาเหรอ
แถวนี้เยอะ
ปางกระแสที่แบบว่า
จะถามก่อนว่ารอบนี้แกได้แบบเปลี่ยนที่บ้างหรือยัง
เปลี่ยนเพราะว่าพี่รันมันเจอก็เลยไปที่อื่น
เอาดูกันพี่ปางระหว่างหัวพี่ไปก่อน
อาจารย์ไม่เอาพี่ไม่ไปพี่ไม่ไป
อีกคนที่เนียนมากๆอยู่คือโจโจ้สั่ง
โอเคโอเค
พี่อะ
จะไม่ก็ได้ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ
ไม่รู้จะใบว่าอะไรเลย
ไม่ได้เบียวแต่เป็น
ของพี่คืออยู่ตรงกลางเลยอ่ะ
และธรรมชาติคิดว่าธรรมชาติคงต้องไปแล้วแซดเจอกันน้อง
เจอกันเจอกันพี่ชาย
เฮ้ยวิ่งไปแล้ว
ธรรมชาติไปแล้วไอ้ธรรมชาติ
โดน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 
พี่จะรอดอยู่แล้ว
ไม่ได้พี่ลุกลี้ลุกลน
ตาเซ็ตแล้ว
ผมกำลังไล่ยิงเลยตรงนั้นนี่เฮ้ยพี่ยี่สิบวิยี่สิบวิยี่สิบวิ
พี่ไม่เปิดเผยเองเว้ย
แต่พี่ก็อยากทำผม
แต่พี่จำได้
พี่จำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบวิเดี๋ยวจะลองดู
ยิงไม่โดนด้วยพี่
ใช่ปะ
ไปโดนหรือเปล่า
ไอ้แซ่เป็นไห
เอ้ยโคตรเนียน
เฮ้ยจะเป็นกระจกแบบโคตรเจ้าอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนรอบนี้สนุกมากนะคะแล้วซุปเปอร์มาร์เก็ตบอกได้เลยว่าเป็นแบบที่ใหญ่มากๆก็เป็นว่านะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็อยากให้เราเล่น map อื่นๆอีกจะบอกเลยนะคะว่ามีหลาย map มากๆไม่ใช่แค่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็สวนสัตว์อย่างเดียวนะคะยังมี map อื่นๆอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นเนาะแล้วมีอะไรอีกนะ
บ้านผี
สระว่ายน้ำเออบ้านผีสิงเออต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเชียวเอาเป็นว่าถ้าใครอยากให้เราเล่นอีกหรือว่าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับจุ๊บแจงแล้วก็น้องปรางด้วยนะคะแล้วเป็นว่าครั้งนี้พวกเราทั้งหมดคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มันเกินมันเกิน